หมอคุยกัน and action
หมอจะให้ไปตรวจอย่างละเอียดนะคะโดยการ
คลิปลง take แรกมาท่านฟัง
อันนี้
เดี๋ยว take แรกเหมือนเดิมเลย
ได้รับคำแนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะเพื่อตรวจวินิจฉัยโดยการทำ ซี ที สแกนหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ อีกเทื่อนึงก่อนที่จะได้รับการผ่าตัด หรือว่าเคมีบำบัดต่อไปค่ะคุณยาย ค่ะ
เป็นไงครับวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ ครั้งแรก
เจอผู้กำกับเป็นไงบ้างครับ
ก็ใจดีนะคะ หลายเทคเลย
แล้วคิดยังไงกับทรงผมเขาล่ะครับ
ขออนุญาตฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ช่วยติดตามที่ด้วยนะคะ
เรื่องอะไรครับเนี่ย
เอ่อ เป็น หนังสั้นค่ะเกี่ยวกับ มะเร็งท่อน้ำดีค่ะ
ผมเข้าใจพี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเรื่องอะไร
ก็ยังว่าไปกินเขาเขาให้พักกินเขาบักฮาเด็กดากมึงนี่ตาสีท้ายตาลูกกูบักฮุกฉี่จากแดง
อาหารสุดหรูนี่
อาหารน้ำบุญนุ่ม
พักกินเขาครับโอ้ ผมกับแข็งสิล่ะหัวกระล้านเปิดอยู่กินไปเลย เออรู้สึกจำรู้สึกจำ
คือพัดลมมาไหนวะ
จาลิน โอ้ย แกง่วงเลย
ไปไม่รู้ว่า แล้วไอ้กล้องอะไรเนี่ย อะไรนะ
เทเล่ไปนู่น
กว้างๆหน่อย ช้างของเรา ยืมบอลหน่อยครับ ขอโทษครับ กล้องเทเลอร์อยู่ฝั่งนี้ครับ เข้าไปแต่ถ้าให้กว้างๆตั้งตั้งกล้องก่อน คนขับไปไหนวะนี่
เขากำลังเซตกล้องเพื่อจะถ่ายที่ location สองครับอยู่ยายแดงก็กำลังอยู่นั่นอยู่
เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้เรา
พุ่งกับอยู่ทั้งคุณ
ขอเฟรม
กล้องพุ่งครับ
ยังเข้ากล้องนี้เข้าเฟรมไหม
ตอนนี้ก็กำลังวาง เฟรมกล้องอยู่นะครับนี่พี่เขากำลังจะบอกครับเราจะถ่ายซีนไหนบ้างครับพี่ครับ
ซีนนี้เป็นซีนที่ เอ่อยายแดงกำลังนั่งรถกลับมา
อารมณ์อารมณ์อารมณ์
ยายไปไหนอะ
มอไซค์เจอใส่
ยายนั่งรถไป
เออแบบ
คือว่านักแสดงอาวุโสเขากางห่มให้
จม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  ไปแล้ว ไปแล้ว
ครับ
ไปอีกไปอีกไปอีก
มาลงเลย
ขับมาปอบนะแว้นๆเออ
ไปเลย
ไปเลย
ส่งเปี่ยวคักแท้ไงดิ ไปเอาเบิ่งฉากต่อไป หมอบพักหมอบแน่แท้ หมอบพักหมอบแน่
หมอบกับหมอบคักหมอบแน่โพด มึงบ่คิดเห็นกูเลย
เด้งพร้อมเด้งพร้อม
เด้งพ่อแม่ ด่ากูก็สิหักเนาะ บ้านกูไว้รุ่นเอารถ
ไปสั่งไปสั่ง
ผู้กำกับ อันบักผู้กำกับมาละ แดกด่าผู้กำกับ
ซื้อหยังมันดิ
จานวุฒิแม่
กูบอกค่อยแท้
อยากเป็นอย่างนี้
โอ้ไก่อยู่
เออจานวุฒินั่นแม่
ผู้สาวกำลังอยู่นี่เนี่ย
เอาดิ ออกอย่าปากแม่
อย่าปาก
โอ้ เฮ็ดแต่บัดขี้เดียดแถวบัดนี้
เออยวงสันสีตายจังไดมันก็บ่แล้วจักเทื่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปานสไนเปอร์ให้แล้ว ยายเบิ่ง เขาทุ่มเทนี่กับสาก
ทุ่มเทขนาด
แต่ลำบากไปบัดนี้ ลำบากไปบัดนี้
ลำบากไผลำบากกูนี่ล่ะ
เจ้าสายเขาชื่อสิแม่แม่แม่ เจ้าสายเจ้าใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
แล้วมันมีอะไร
นอแต่แน่เนี่ยแม่
อ่ะลองลองเหยียบมือตัว
นอแต่แน่นะแม่
ขาเลยเออ
อืม
เออแค่นี้แค่นี้ไม่ต้องขึ้นไป เออเออ
โอ้
แต่ว่าก็จะเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะเห็นไหม
โอ้ย เล่นแล้วก็ยุ่งยากกับกูเนาะหลานเลย เอ้า เล่นผู้เดียวไม่เห็นแต่กูอยู่กูยากตั้งแต่
ขอภาพนิ่งก่อนขอภาพนิ่งก่อนเดี๋ยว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 ยืนก่อนลูก เราคัดก่อนเราคัด
รีบยืนรีบยืนอ่าไม่ใช่ยืนละ
เดี๋ยวได้ท้ายโปสเตอร์นะก่อน
เป็นได้ล่องเรียนปีนแล้วบัดนี้
ปีนกูปีนขึ้นไปกูก็วิ่ง ยุ่งยากอีหลีแม่สูทำไมหนังเรื่องนี้กูไม่อยากเรียนหีแม่มันหรอก
ว้าวก็ปิวบัดนี้
ว้าวกูปิวไปแล้วบาดเนี่ยมันบ่คุ้มค่าโตกูเด้เนี่ย กูตกลงมานี่เฮ็ดจังได ผู้ใดสิรับผิดชอบกู ไปไสล่ะผู้กำกับ
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
ตี
อยู่ไกลอยู่จ้าคงกับฮูดอก
ตีบ่ต้องเว้าบอกดอก กูเล่นเรื่องเดียวแค่นี้ล่ะบ่มาอีกหรอก
ไผไผไปไผ
เอาจันวุฒ
บ่ได้เอา
ผู้กำกับวุฒ ขี้ลิงดังดาก เด็กดากจันวุฒ กูละงืด
โอ้ สูงเลย
Action มา
กระปุกเหี่ยวอีหยังมันคือเป็นตำนี่วะ แล้วกูสิเหี่ยวจังไดเนี่ย ของแม่เยมี่ มันต้องรุ่นนี้
ครับครับ
เอายายแดงขึ้นเลย
ไป
กลับมาดิพี่กลับมา อ่าเฮ็ดต่อยายแดงเฮ็ดต่อ